สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ สอนโดยคุณครูพระบุญวัฒน์เช่นเดิมครับ ในวันนี้นะครับเรายังอยู่ในหน่วยที่8นะครับการป้องกันโรคติดต่อนะครับ ตัวชี้วัดนะครับอธิบายการติดต่อและวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคได้นะครับ ผังสาระการเรียนรู้นะครับ ความหมายของโรคติดต่อ การป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญนะครับซึ่งเราเรียนไปแล้ว3หัวข้อนะครับในวันนี้เราจะมาเรียนอีก2หัวข้อที่เหลือนะครับ โรคที่1ในวันนี้นะครับก็คือโรคหัดนะครับ สาเหตุและการติดต่อ โรคหัดนะครับเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสนะครับติดต่อได้โดยการไอหรือจามลดกันนะครับรวมถึงการสัมผัสนะครับน้ำมูกน้ำลายหรือเสมหะของผู้ป่วยนะครับ ใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้ป่วยนะครับหรือเล่นคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัดนะครับนักเรียนก็สามารถติดต่อโรคนี้ได้นะครับ นักเรียนสังเกตจากภาพนะครับ ภาพที่1ก็มีการลดไอจามใส่กันนะครับภาพที่2ก็ใช้ของร่วมกันนะครับภาพที่3ก็เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูอาการของโรคหัดนะครับ เริ่มด้วยการนะครับมีไข้นะครับมีน้ำมูกไอตาแดงมีขี้ตามากนะครับตาแฉะนะครับสู้แสงแดดไม่ค่อยไหวนะครับมีจุดขาวเล็กๆในปากนะครับหลังจากนั้น 3-5 วันนะครับจะมีผื่นขึ้นนูนแดงนะครับใบหน้าลำตัวแขนขานะครับประมาณ 2-3 วันไข้จะเริ่มลดลงและผื่นก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำนะครับใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะครับ วิธีการปฏิบัติตนนะครับเมื่อมีอาการ 1. รับประทานยาลดไข้นะครับและหมั่นเช็ดตัวเป็นระยะนะครับถ้าไข้ไม่ลดนะครับ 2. นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ 3. ดื่มน้ำมากๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายขาดน้ำรับประทานอาหารอ่อนๆนะครับมีคุณค่านะครับเช่นโจ๊กใส่ไข่นั่นเองครับ 4. นะครับอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างน้อยนะครับเพื่อลดอาการระคายเคืองตานะครับ 5. ใช้คาลาไมน์นะครับทาผิวเพื่อป้องกันอาการคัน ต่อไปนะครับเรามาดูการป้องกันการติดต่อนะครับและการแพร่กระจายของโรคนะครับ ข้อที่1นะครับ แยกผู้ป่วยนะครับและแยกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของผู้ป่วยนะครับไม่ให้ปะปนกับผู้อื่นนั่นเองนะครับ 2. ไม่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัดนะครับจนกว่าจะแน่ใจว่าเขาหายแล้วนั่นเองนะครับ 3นะครับเมื่อหายป่วยแล้วควรทำความสะอาดนะครับ เครื่องนุ่งห่มนะครับ ที่นอนนะครับให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ 4นะครับดูแลร่างกายนะครับ ให้แข็งแรงด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ และพักผ่อนอย่างเพียงพอนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูอีกหนึ่งโรคนะครับโรคอีสุกอีใสนะครับ สาเหตุและการติดต่อนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสติดต่อกันได้โดยการไอจามนะครับ หรือหายใจรดกันนะครับ การสัมผัสผิวร่างกายของผู้ป่วยโดยตรงนะครับ หรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยนั่นเองครับ ต่อไปมาดูอาการนะครับ อาการของโรคอีสุกอีใสนะครับ มีไข้ต่ำเบื่ออาหารนะครับ อ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ มีผื่นแดงนะครับ ขึ้นตามลำตัวนะครับ แผ่นหลังใบหน้ารวมทั้งแขนขา จากนั้นตุ่มแดงราบจะกลายเป็นตุ่มนูนใสนะครับ มีอาการคันและตกสะเก็ดในที่สุดครับ วิธีการปฏิบัติตนนะครับเมื่อมีอาการนะครับ 1. เมื่อมีไข้สูงนะครับ ให้รับประทานยาพาราเซตามอลนะครับ เพื่อลดไข้ก่อนนะครับ 2. พักผ่อนอย่างเพียงพอและดื่มน้ำมากๆครับ 3. นะครับดูแลรักษาผิวหนังให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ 4. เมื่อมีอาการคันมากๆ ควรใช้ยาแก้คันเพื่อลดอาการคันนะครับ อย่าเกานะครับ 5. นะครับไม่แกะหรือเกาตุ่มนะครับเพราะจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการป้องกันนะครับ การติดต่อและการแพร่กระจายของโรคนะครับ 1. ไม่เล่นคุกคีกับผู้ป่วยนะครับ เพราะอาจจะทำให้ติดโรคได้นะครับ 2. ดูแลร่างกายนะครับ ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ 3. นะครับผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่เข้าใกล้ชิดผู้อื่นนะครับ และปิดปากปิดจมูกทุกครั้งนะครับ เมื่อมีการไอจามนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคนั่นเองครับ ข้อที่4นะครับฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันอีสุกอีใสนะครับ สุดท้ายนี้นะครับโรคติดต่อนะครับสามารถป้องกันด้วยการเรียนรู้และการปฏิบัติตนนะครับ ในการป้องกันโรคอย่างถูกต้องนะครับ และรู้จักดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับนักเรียน ครับสำหรับหน่วยนี้นะครับ ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ในชั่วโมงหน้านะครับ เราจะมาพบกับหน่วยอื่นกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับนักเรียน